พระองค์นี้อยู่ในภาวะปกติหรือไม่ปกติ แล้วเอาไปสอนเด็ก แทนที่จะได้เด็กมาเลื่อมใสศรัทธากลับสร้างความอิจฉาระอาใจให้เด็กเสื่อมศรัทธาด้วยซ้ำไปต้องเช็คเรื่องประวัติ ถ้าพระอุปัชฌาย์ ไม่ได้ตรวจสอบให้ดี ก็เรียกว่า บกพร่องหรือสะเพร่าคืออยากจะบวชตะพึดตะพือ ไม่ดู ที่มาที่ไป ไม่ดูข้อมูลต่างๆที่เขาประพฤติ การที่จะได้บวช ต้องเช็คเรื่องประวัติ ถ้าพระอุปัชฌาย์ ไม่ได้ตรวจสอบให้ดี ก็เรียกว่า บกพร่องหรือสะเพร่า เพราะว่าคดีที่เขาก่อไว้ เขาศาลตัดสินแล้วหรือยัง ว่าบริสุทธิ์แล้วพ้นโทษแล้ว ก็ค่อยมาบวชได้ อันนี้เป็นเรื่องที่ ต้องยอมรับกันว่ายุคนี้ เขามีการเคร่งครัด มีการตรวจสอบประวัติ ถ้ามีคดีมีอะไรนี่บวชไม่ได้ นอกจากพระอุปัชฌาย์ เนี่ยที่เขาเรียกอุปัชฌายะกับอุปัชฌายาก คืออยากจะบวชตะพึดตะพือ ไม่ดู ที่มาที่ไป ไม่ดูข้อมูลต่างๆที่เขาประพฤติ ปฏิบัติเสีย หลักธรรม ที่ชัดที่สุดก็คือเรื่องหนึ่ง สติปัญญา ถ้าคนเสียสติ เอาไฟไปจี้ตาเด็ก ไปบรรยายและพระที่นำไป เขาน่าจะเข้าใจ ว่าเขาเพิ่งบวชใหม่ ยังไม่ค่อยมีอะไรความรู้ที่ ชัดเจน พาไปอบรมเด็กแทนที่จะได้เด็ก มาศรัทธาในศาสนา กลับสร้างความ เดือดร้อนให้เด็ก เอาไปจี้ตาจี้เขาเนี่ย มันเป็นเรื่องเบียดเบียนเด็กไปแล้วไม่ได้ไปโปรดไม่ได้ไปเทศ ไปสอน ตามสิ่งที่ควรจะทำ พระไม่ควรจะให้ทุกข์แก่เด็กๆควรจะมีเมตตา อย่าทำให้เขาเจ็บแสบตา ดีที่สุด ก็อยากจะฝากว่า ถ้ายังสติ เลอะเลือนฟัดเฟือนมาก ก็อย่าให้ออกไปไหนควบคุมไว้ในวัดก่อน ถ้าหนักๆเขาก็ ต้องสึกไปให้ จิตเวชเขาเอาไปบำบัด มิฉะนั้นเดี๋ยวก็จะก่อเรื่องเสียหาย อย่างที่เขาเคยทำเอางูเอา รถไปฝังอะไรต่างๆ คือพฤติกรรมเนี่ย ไม่ตรงเส้นทางของความ เป็นคนตรง เป็นคนเฉยๆ เอาอะไรต่ออะไรมาทำชนิดที่ มนุษย์ปกติเขาไม่ทำ เพราะฉะนั้นคนจะบวชต้องมีภาวะปกติสูง ถึงจะรักษาธรรมวินัยไว้ได้ เพราะศีลวินัยแปลว่า ภาวะปกติ ต้องอยู่ในภาวะปกติถ้าผิดปกติไปบวชให้ทำไม ก็ควรจะ ศึกษาเรียนรู้กันไว้ต่อไป และญาติโยมก็ หรือทางโรงเรียน เห็นว่าพฤติกรรมพระที่ทำให้เด็กนักเรียน เดือดร้อนตาเนี่ย ก็อย่านิมนต์ไป หรือเบรกพักห้าม เราหาพระที่ สมบูรณ์ด้วยความรู้ความประพฤติ ไปอบรมเด็ก เด็กก็จะได้เลื่อมใสศรัทธา ถ้าเอาความประพฤติไม่เหมาะไม่ควรไป นอกจากไม่ได้เด็กมาเลื่อมใสแล้ว ยังจะทำให้เด็กเบื่อหน่าย และไม่ชอบ พระอีกต่อไปด้วยซ้ำ ทางโรงเรียนก็เหมือนกัน ถ้าเขานิมนต์พระไหนมาเอา มาแล้วมีพฤติกรรมที่ทำให้เด็กเดือดร้อน ก็อย่านิมนต์ไป หรือว่าไปหาที่ดีกว่าที่ มีความรู้สูงความประพฤติดีงาม ทำให้เด็กรู้สึกพออกพอใจ ในการเผยแพร่ ต้องฝึกความเป็นธรรมทูตความเป็นพระธรรมกถึก ไม่ใช่จู่ๆจะหิ้วกันไป ไปอบรมเด็ก เพราะว่าตัวเองก็ยังไม่ปกติเท่าไหร่ ก็ จำกันไว้หน่อย จะพา พระไปโรงเรียนเนี่ย ทางโรงเรียนก็เหมือนกัน ต้องดูด้วยถ้ามีพระเพี้ยนๆไปก็ บอกขอนิมนต์หยุดก่อนแค่นั้นก่อน